สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าจตุพรชี้สวประกาศอภิปรายทั่วไป เป็นปฏิบัติการทวงหนี้ดีลกลับบ้านจากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เนื้อหาใจความนะครับนายจตุพรพรหมพันธุ์ ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ การที่สวประกาศอภิปรายทั่วไปเนี่ยเท่ากับเป็นการปฏิบัติการทวงหนี้ดีลจากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร แล้วก็เป็นการโหวตเปิดทางโล่งให้กับนายเศรษฐาทวีสินได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นปฏิบัติการซักฟอกเนี่ยจึงเป็นการย้ำเตือนถึงคำสัญญาที่ได้มีการดีลกันเอาไว้ เรียกว่าเป็นปฏิบัติการเบื้องต้นก่อนจะพ้นวาระวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะครับ สิ่งนี้แหละครับแสดงให้เห็นถึงร่องรอยความผิดปกติของดีลกลับบ้านของนักโทษทักษิณ แล้วยังไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว สว 152 คนที่โหวตเลือกนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ได้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นสวต้องการที่จะอภิปรายจึงสะท้อนถึงการเร่งเตือนสัญญาณดีลที่จะมาถึงในเร็ววันช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ การดีลกลับบ้านโดยไม่ติดคุกเนี่ยเป็นการแลกกับการเสียความรู้สึกของคนมากมาย และก็จะนำพาไปสู่ความเสียหายทั้งปวง ดังนั้นสัญญาที่มีขึ้นเนี่ยนะครับจะถูกลากให้เกิดความเสียหายมากกว่านี้อีก หรือเป็นการเร่งให้รีบปฏิบัติการตามสัญญาที่ดีลกันเอาไว้ และถ้าเบี้ยวสัญญาแล้วเนี่ยจะว่ากันยังไงล่ะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับสวจึงทำตัวเป็นพวกทวงหนี้ในทางการเมืองนี่แหละครับ